ขอโอกาสคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ก่อนแต่ที่ พระคุณเจ้าทุกรูปจะได้อนุโมทนา และญาติโยมทั้งหลายจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณแม่ ศรีนวลกลางสุวรรณผู้วายชน และก็รับพรจากพระสงฆ์ต่อไป แต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับบุตรธิดาคณาญาติที่ได้สูญเสียบุพการีชนบุคคลผู้ให้มาก่อน ซึ่งเป็นมารดอนที่ให้มากที่สุด ท่านเหล่านี้ให้จนเหลือที่จะพรรณนา ท่านนั้นเป็นผู้มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา สรุปแล้วก็คือมีพรหมวิหารธรรม มารดาบิดาเป็นพระพรหมจตุรพักตร์พิทักษ์ลูก คอยสอนให้รู้ผิดรู้ถูกเป็นครูใหญ่ บิดามารดาเป็นพระอรหันต์ทองคำพองคำไพมารดาบิดาคือผู้ให้ให้ใครมิปาน ให้ชีวิตตินทรีย์อาการสามสิบสอง ให้อาหารให้การศึกษา ให้เหล่านั้นได้มีคู่ที่จะพร้อมจะเฒ่าจะแก่ชราคือมีคู่ครอง แล้วก็ให้ทรัพย์สมบัติภายนอก เลือกสวนไร่นากิจการร้านค้าเป็นอันสรุปหน้าที่ตรงนี้ แต่ทุกชีวีนั้นก็จะมีเงื่อนไขสุดท้ายก็คือตายหรือเป็นอนัตตาสูญสลาย พระพุทธเจ้าตรัสเสมอ พระพุทธเจ้ามีปกติตรัสอยู่ตลอดเวลาว่า รูปเป็นของไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารเป็นของไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นทุกข์ รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นอนัตตา นี้ แม้แต่สาวกทุกๆรูปจะต้องตรัสเช่นนี้ หากมีพราหมณ์ก็ดี มีนิครนนาถบุตรก็ดี หรือจะมีสัญชัยปริพาชกก็ดี หรือนักบวชนอกศาสนามาถาม เขาจะนิยมถามว่า พระสมณโคดมหรือพระศาสดาของพวกเจ้า ที่พวกเจ้านับถือนักนับถือหนานั้นมีปกติตรัสอย่างไร สาวกทั้งหลายก็จะตอบว่าพระพุทธองค์ตรัสว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นทุกข์คืออยู่ยากดำรงตนได้ยาก ยากในการควบคุมดูแล นั่นก็คือ ความไม่สบายกายและความไม่สบายใจอันหมายถึงทุกข์ สุดท้ายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา ปัญจุปาทานขันธาทุกขากล่าวโดยสรุปขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นทุกข์นี้คือปกติที่พระศาสดาทรงสอน เพราะฉะนั้นจะได้ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไปจะทำให้เราทุกข์ เมื่อถึงเวลาที่จะปล่อยวางเราก็ต้องปล่อยวาง เมื่อถึงเวลาที่จะให้ทานเราก็ต้องให้ทาน เพราะแม้เราไม่อยากให้ทานเราก็ต้องให้ทาน เช่น ภรรยาตายจากสามีก็แสดงว่าเราไม่อยากให้ทานสามีแต่ก็ต้องให้ทานคืนเขาไปสู่ดินน้ำลมไฟที่เคยมีที่มาอย่างนั้น ภรรยาตายจากสามีเราไม่อยากให้ภรรยาตายจากแต่เราก็ต้องจำใจให้นี่ก็เป็นทานที่ไม่เต็มใจเพราะฉะนั้นเราฝึกเอาไว้เสียก่อนแต่ที่จะเป็นเช่นนั้นเราก็จะทุกข์น้อยลงแม้แต่อัตภาพร่างกายของพวกเราเรามาในงานศพก็ดีหรือมาในงานวันนี้ก็ดีเราจะพบกับธรรมสี่ประการ ก่อกำเนิดเกิดธรรมสี่ประการมีอะไรบ้างหนึ่งวัฒนธรรมสองคุณธรรมสามสัจธรรมและสี่กุศลธรรมประการที่หนึ่งวัฒนธรรมก็คือการแสดงออกในการอยู่ร่วมกันซึ่งมนุษย์อยู่ร่วมกัน ในสิ่งที่สร้างขึ้นมาไม่ว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาก็อยากที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันประเพณีการเกิดเราก็สร้างขึ้นมาว่าจะต้องทำอย่างไรประเพณีการ แต่งงานแต่งการเราจะต้องมีการปฏิบัติอย่างไรและสุดท้ายประเพณีแห่งการตายจะต้องปฏิบัติอย่างไรเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมของแต่ละเชื้อชาติศาสนาซึ่งในวันนี้เราก็มาแล้วเรามาเห็นของจริงประการที่สองคุณธรรมการที่มาในวันนี้เราจะได้เอาคุณธรรมมาแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะท่านผู้มาประการที่หนึ่งเมตตาธรรมก็คือความรักปรารถนาให้ผู้ที่เป็นเจ้าภาพทั้งหลายคลายทุกข์แล้วก็อยู่เป็นสุขแม้จะสูญเสียในท่ามกลางความสูญเสียเราผู้มาในงานก็อยากจะชดเชยความสูญเสียโดยเฉพาะเสียอกเสียใจ เราไม่มีเงินแสนเงินล้านเป็นรูปธรรมมามอบให้เจ้าภาพแต่เราก็มีน้ำใจที่หากมันเป็นตัวเป็นตนก็บอกไม่ได้มันจะมากมายขนาดไหนรับน้ำใจของผู้มาเอาไว้เด้อเจ้าภาพเด้อและท่านผู้มานั้นก็รับน้ำใจของเจ้าภาพวันนี้มีการตอบแทนด้วยข้าวน้ำโภชนากยาหารและคุณงามความดีของพวกท่านที่มาหาเจ้าภาพเจ้าภาพจะบันทึกจารึกไว้ในจิตใจตลอดเวลาเรียกว่าทีใครทีมันทีฉันทีเธอทีหูทีอิดประการต่อมาในเรื่องของคุณธรรมก็คือกรุณาธรรมสงสารอยากให้เจ้าภาพพ้นจากทุกข์แล้วก็สามัคคีธรรมเราได้มาสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันรวมพวกอยากได้รักรวมพรรคอยากได้สามัคคีแตกพวกจะเสียรักแตกพรรคจะเสียสามัคคีสามัคคีแปลว่าไฟที่ถูกดับไปแล้วซึ่งมาจากศัพท์ภาษาบาลีว่าสังซึ่งแปลว่าพร้อมบวกกับอัคคีหรืออัคคิในภาษาบาลีถ้าเป็นอัคคณิเป็นภาษาสันสกฤตสมะตัวนี้แปลว่าพร้อมเมื่อนำมารวมกันก็จะมีการลงเขาเรียกว่า ที อี อา คมจะอ่านว่าสามัคคี แปลงอธิมะเป็นอาอ่านว่าแปลงอธิสะเป็นอาอ่านว่าสามัคคีแปลว่าไฟที่ดับพร้อมแล้วหมายถึงไฟโลภไฟโกรธไฟหลงไฟเกลียดไฟชิงไฟชังสังเกตจากการที่เราไปในงานศพบางครั้งเราอาจจะเคยต่อยกันด้วยซ้ำไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ตายไปแล้วแต่เมื่อมีการตายเกิดขึ้นจิตสำนึกก็กลับคืนมาอยากจะขอโทษก็ไปเผาซึ่งกันและกันบางคนนั้นก็เถียงกันว่า ฉันจะไม่เผาผีเธอหากมีการตายแต่เมื่อนั้นก็มีการให้อภัยก็ไปเผากันอย่างนี้ก็มีลำดับต่อมาคือสัจธรรม เป็นงานประกาศความจริงของชีวิตเมื่อก่อนเราอาจจะเฉยๆพูดเรื่องตายก็เฉยๆพูดเรื่องแก่ก็เฉยๆพูดเรื่องเจ็บก็เฉยๆอย่างอาตมานี่ก็เฉยๆเหมือนกันพูดเรื่องตาตาฟางเห็นคุณพ่อพูดสมัยเป็นเด็ก คุณพ่อเขาเรียกมามาใช้ให้สนเขาเขาเรียกว่าสนสนเข็มให้หรือว่ามาแง่หู้เข็มให้จังสันจังสี่พอตาบ่เห็นอาตมาก็เฉยๆไม่ค่อยเชื่อหรอกเออว่าตาจะฝ้าจะฟางจะเจ็บจะปวดแต่เมื่อมาถึงวันนี้ซาบซึ้งตึงในเรื่องเหล่านั้นจริงๆว่ามันเป็นจริงๆแม้เราก็อาจจะเจอกับของจริง ผู้บางคนนั้นไปในงานศพบางคนนั้นถ้าไม่ไปงานศพพูดเรื่องตายก็เฉยๆเหมือนกันเหมือนดังว่าตนเองจะไม่ตายแต่เมื่อเจ็บปวดรวดร้าวมาก็โอดโอยครวญครางเหมือนหนึ่งว่าคนอื่นไม่เป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสัจธรรมงานประกาศความจริงของชีวิตเมื่อก่อนอาจจะเฉยๆแต่เมื่อคนใกล้ชิดตายหรือเราใกล้จะตายเราจึงจะรู้ซึ้งทำอะไรไม่ได้แล้วดังนั้นยามแข็งแรงจงรีบสร้างสรรค์คุณงามความดีเท่าที่จะทำได้อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรพึงทำเสียแต่กาลวินาทีนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้ในวันพรุ่งนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้ในวันพรุ่งนี้สุดท้ายก็คือกุศลธรรมประการที่สี่เราได้กุศลธรรมกุศลหมายถึงการไม่มีอะไรมาเสียดแทงในดวงใจภาษาบาลีใช้คำว่าอโรคะแปลว่าความไม่มีโรคซึ่งไม่ใช่เฉพาะ ร่างกายจะเตลิดเข้าไปถึงเรื่องของสภาวะจิตใจที่ไร้การเสียดแทงจากสิ่งต่างๆก็เพราะเราเข้าใจประการที่สองนั่นก็คืออนวัชชะความไม่มีโทษศีลห้าจะขจัดความไม่มีโทษได้แน่นอนใครยังไม่เชื่อก็ลองรักษาดูว่ามันจะขจัดความเสียดแทงได้เราไม่เบียดเบียนเขาฆ่าเขาเขาก็ไม่จองล้างจองผลาญจองเวรเราไม่ไปขโมยเขาเขาก็ไม่แจ้งตำรวจจับหรือจ้องที่จะไปทำลายขโมยกลับเราไม่ไปสู่อาเรียกว่าสมสู่อยู่ร่วมกับภรรยาเขาสมสู่อยู่ร่วมกับสามีของเขาหรือเจ้าชู้สู่หญิงสู่ชายเราก็จะเป็นผู้ปลอดภัยไม่หวาดผวา เราไปทำไม่ดีแม้มีคนไม่เห็นก็แล้วแต่แต่เราก็จะผวาผวาอยู่ตลอดเวลาเราไปกินลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดบ้านจระเข้ เรากำลังกินอยู่ดีๆหากเราทำชั่วเราก็หวาดผวามีคนมาสะกิดข้างหลังนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนึกว่าเป็นบุคคลที่เราเคยทำกับเขาไว้ประมาณนั้นมันจะหวาดผวาตรงกันข้ามกับคนที่สุจริตธรรมสบายใจแม้ในที่มืดแม้ในที่แจ้งแม้ในกลางวันแม้ในกลางคืนสบายใจทั้งนั้นประการต่อมาก็คือในเรื่องของกุศลสัมโพธะเรามีความมีความเป็นที่เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันเหตุการณ์สุดท้ายก็เรียกว่าสุขวิปัสสโกก็คือเป็นผู้มีความผาสุกทั้งกายและใจนี้คือความมีกุศลกุศลกับบุญจะต่างกันบุญก็คือเราได้มาดีใจแล้วกุศลก็คือมีอย่างว่าไม่มีอะไรเสียดแทงในใจไม่มีโทษแล้วก็มีสติปัญญารอบคอบรู้เท่าทันเหตุการณ์พร้อมกันนั้นมีความผาสุกทั้งกายและใจกินอะไรก็อร่อยหากเรามีใจดีสักอย่างสุดท้ายขอ อัญเชิญเอาคุณงามความดีเก่าๆบุญกุศลเดิมๆของคุณแม่ ศรีนวลกลางสุวรรณที่ได้กระทำบำเพ็ญเอาไว้เมื่อคาครั้งยังมีชีวิตหากแม่รับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีคือเส้นทางพิเศษความรู้พิเศษของแม่เองจงอนุโมทนารับเอาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลนี้หากยังไม่รู้ไม่ทราบขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาจงไปแจ้งข่าวสารวานบอกแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่ศรีนวลกลางสุวรรณ ให้รับรู้บุญกุศลที่เคยกระทำเอาไว้และให้รับรู้ว่าวันนี้บุตรธิดาคณาญาติได้ทำเพิ่มเติมเป็นบุญสมทบทุนให้แก่คุณแม่รับแล้วอนุโมทนาแล้วจงเสวยผลแห่งความเป็นสุขสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปหากทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ส่วนลูกๆและญาติพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอให้มีทั้งบุญมีทั้งกุศลรักษาตัวตนด้วยศีลห้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบโดยธรรมและจากนำตนให้พ้นจากความทุกข์ประสบกับความสุขที่ปรารถนาก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จดังมโนปณิธานจงทุกคนทุกท่านตลอดไปด้วยเทอญ พอเอา อัฐิมา ว่างบนผ้าขาวนี่ว่างนี่ก็ได้อ่ะอ่ะ อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังบูปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเล ตาเทวหังมริสามิ นัตถิเมเอตสังสโย เชิญ